กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเสริมหมอบยนพันธ์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่พิเศษกันอีกเหมือนเดิมกับเจ้า Fortune Rabbit นะเกมกระต่ายของเรานะเพื่อนมา ใส่กันสักหน่อยแล้วกันเพื่อนสำหรับรอบนี้มาด้วยเจ็ดศูนย์เจ็ดกันเพื่อนโอ้โหนี่มันอะไรวะถ้าเป็นถ้าเป็นอะไรนะเจมบอนปะเจมบอนมันอะไรครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดใช่ไหม เออศูนย์ศูนย์เจ็ดเพื่อนอันนี้มันเจ็ดศูนย์เจ็ดนะ โอเคเอาเต็งได้นะเพื่อนนะเต็งรอบเอาเขาเรียกว่าเต็งเลขได้นะเพื่อนเอาไว้ใส่รอบสิ้นเดือนต้นเดือน หยอกครับหยอกครับหยอกครับเพื่อนๆมาก็ใครเข้ามาแล้วฝากด้วยนะครับกดไลค์ subscribe ใจผมด้วยนะเพื่อนนะมาลุยกันเลยแล้วกันสำหรับรอบนี้ เอออย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นเพื่อนนะผมว่าใกล้จะได้แจกกันแล้วครับตอนนี้ผมก็รออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะเพื่อนนะให้มันครบ subscribe เราก็จะได้มาบูมกันแล้วไปไปทงสิมุนครับ เหมือนเดิมนะไม่แนะนำเล่นทำตามแต่อย่างใดยังไงอ่านคำเตือนกันด้วยโอ้โหมาถึงมาถึงมาถึง bet เก้าโอ้โหเต็มข้อ ดอกนี้รู้เรื่องมา มารุ้นกันครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นจะไดครับ อยากจะใส่ให้สุดอยากจะดันให้สุดครับรอบนี้ผมบอกเลยว่ามีเวลาก็อยากจะเอาให้มันสุดนั่นเพื่อนนะ อย่าไปรออย่าไปหยอง <laughs> มา ช่วงนี้เป็นช่วงคอนเทนต์ทุนร้อยทั้งนั้นเลยนะเพื่อนนะบอกเลยว่าช่วงนี้จัดหนักจริงช่วงสิ้นเดือนนั้นเพื่อนนะเออเขาเรียกว่า step step สิ้นเดือนแล้วกันเพื่อนนะ step เล่น step แตกสิ้นเดือนแล้วกัน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ตึงมากกันเพื่อนโอ้โหสิ้นเดือนของเราต้องมีสูตรการเล่นนิดๆหน่อยๆนั่นเพื่อนผมบอกเลยว่าเล่นสไตล์เดิมอาจจะ เออเอายากนิดนึงเออนั่นแหละก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะเพื่อนๆนะยังไงก็ฝากกันด้วยเด้ออ่านคำเตือนกันด้วยนะครับเจ็ดแปด เปิดมาสวยครับแบบนี้โอ้โหต้นสิบุญผมโอ้โหถือได้เรื่องจริงนะ มา โอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องรั่นกันซะแล้ว แจ่มเลย หนึ่งสองหกเต็มข้อรอเต็มแข้งเอ้ยอย่าไปรอไปอีก เดี๋ยวกดเองมันดีกว่านั้นไปนะเดี๋ยวมันจะหยามใจกันไปเพราะว่าผมใช้พี่ออโต้ตั้งแต่รอบเช้าเลยนั้นไปนะเออแล้วรอบสายๆผมก็ใส่พี่ออโต้อีกตามติหมุน เมื่อคลิปที่แล้วนั้นไปนะได้ตามได้ย้อนกลับไปดูกันบ้างหรือเปล่าหรือว่าดูผ่านมาแล้วก็โอ้โห เดือดจริงๆนั้นเพื่อนนะเทคนิคนี้ถือว่าร้ายกาจนะเพื่อนนะเทคนิคอันร้ายกาจ <laughs> เออมา รากกันสักหน่อย นี่โอ้โหอ่ะถวยทองเต็มคอตรงนี้สวยครับ หนึ่งแปดศูนย์กันเพื่อนได้เรื่องได้ราวอยู่เอออย่าไปรอ มาอุ้ยเรียบร้อยแบบนี้เต็มข้อแน่นอนโอ้โหโดนรอบสองกันเพื่อน มาดูกันครับ รอบที่สองของวันนี้นั้นเพื่อนนะรอบนี้นะโอ้โหเปิดหัวมา ถึงเก้าสิบไหมเอาเลยเบ็ดเก้าได้โอ้โห ตัวม่วงตีห้าศูนย์เอาอยู่ที่ไหนแบบนี้ มายังไงโอ้โหขาดตัวเดียว ลุ้นอยากลุ้นให้มันเข้าทุกไม้เพื่อนเสียดาย ถ้ามันลงทุกไม้ได้ผมพอใจนะแล้วแบบว่าเออเนี่ยไม่ต้องแบบได้เยอะหรอกแต่ว่าให้ลงทุกไม้แล้วผมคิดว่า มันก็พอที่จะต่อยอดได้ไกลอยู่นะเออเนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ครับแบบนี้ถือว่าสวย มา สุดท้ายท้ายสุดครับเพื่อนๆแบบนี้เอาจะได้ก็ โอ้โหไม่ให้ โอเคเก้าแปดหนึ่งเพื่อนถือว่าโอเค very good กันเลยนะเพื่อนนะ ไปเรื่อยๆจะเป็นจะได้ระเนอความหักเออหนึ่งเก้าแปดเพื่อนเงินรางวัลก้อนโตไปเพื่อน เจียมเจียว <laughs> เออ อะไรจะสวยปานนั้นดูดไว้ดูดไว้โอ้โหเต็มข้อรอดเต็มแข้งครับชุดนี้ ถือว่าสวยถือว่าแจ่มครับมามารอดูกันว่ามันจะ ปังได้สักเท่าไหร่นะเพื่อนนะเอ้ยในใจก็อยากแบบปังปังปัง <laughs> โอ้โห ผมนี่ก็ใส่วันนี้รู้สึกว่าอารมณ์ดีมากเพราะว่าพอหลังจากช่วงเช้านะเพื่อนที่ผมบอกอากาศมันร้อนอ้าวๆนะพอหลังจากนั้นมาช่วงสายๆก่อนที่ผมจะเล่นรอบสองนี่ฝนตกเพื่อนๆทำให้ผมรู้สึกอารมณ์ดีมาก <laughs> เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันเย็นนะเพื่อนไม่มีอะไรเลยก็เพราะว่ามันเย็นนะครับโอ้โห เต็มหน้าเอาดิ มันเย็นจริงๆนะพอมันเย็นมันจะทำให้คนเราอารมณ์ดีได้นะผมบอกไว้ก่อนนะอากาศเย็นๆไม่ร้อนนะถ้าร้อนนี่หัวร้อนทันทีทันใดนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหเต็มคอรอเต็มแข้งกับชุดนี้สวยครับหนึ่งสามเก้าศูนย์โอ้โห โอเค very good กันเลย ไป กดเองก็มาเหมือนกันนะเนี่ยคุณไปเล่นนี่ไง นี่ไงนี่ไง มา เห็นเมฆขยื่นเลื่อนมาผมก็รู้แล้วว่ามันจะมานะวันนี้มันปังจริงๆ เออ <laughs> อยากจะลองทุนน้อยสักคลิปนะแต่ก็ ในใจกำลังเอ๊ะอยู่ว่าผมจะ ยอมไปเล่นทุนน้อยเต็มหลายรอบอีกสักรอบอีกสักคลิปให้เพื่อนได้ดูกันหรือเปล่านะเดี๋ยวมารอดูกันถ้าผมวันไหนผมขี้เกียจผมก็จะใส่ทุนหนักไปเลยนะเพื่อนนะเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ามีอ่ากำไรติดไปนมไป พอสมควรแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะไปเล่นทุนน้อยแล้วนะ <laughs> มันหยามแล้วนะวันนี้ขอหยามสักวันแล้วกันเพื่อนเออวันปล่อยผีแล้วกันวันนี้ <laughs> มา ถือว่าเป็นวันปล่อยผีแล้ววันปล่อยของแล้วกันเพื่อนเออ <laughs> มา อืมคลิปนี้ขอปล่อยของหน่อยแล้วกันนั้นเพื่อนนะต้องบอกไว้ก่อนนี่เป็นไง สวยงามแปดหกแปดเพื่อนเต็มข้อรอเต็มแข้งเพื่อน ถือว่าสวยถือว่าแจมอัพเลยอย่าไปรอ ก็ไม่อยากใส่เบ็ดเยอะเท่าไรหรอกผมอ่ะยี่สิบแล้วกันมาขอแค่สามสิบหมุนพอ รอบนี้ถ้าโดดให้ผมสักรอบผมพอเลยผมไปเลยเพื่อนผมไม่อยู่แล้วด้วยเดี๋ยวค่อยไปเล่นรอบหน้าเพราะคลิปนี้มันมาแล้ว มันมาพอสมควรแล้วเพื่อนก็ไม่อยากไปต่อแล้วนะครับ ในใจนี่คิดอยากจะพอแล้วตอนเนี้ย <laughs> เอออ่ะขออีกสักสามสิบหมุนเนี่ยแหละรอบนี้อุ้ยเรียบร้อยโดนแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้มาโอ้โห เต็มคอ เอาดีครับ มาดูมารุ้นกันตอนเพื่อนเอาให้มันจบกันเพื่อนว่ามันจะเป็นจะได้นะครับ จะแตกหรือเปล่าแค่นั้นเองจะแตกหรือเปล่า มา อือหื ไปนะครับ นี่สวยๆ โอ้โหสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ ไป อือหืออย่างสวยครับผมบอกเลย สามเก้าศูนย์ครับ นี่เต็มข้อเรียบร้อย ยังเหลืออีกครับสุดท้าย สุดท้ายยังโอ้โห ก็ยังแจ่มอยู่เสมอเหมือนเดิม <laughs> โอ้กระต่ายผมเอาเรื่องจัดเข้าข้อจริงๆนั้นนะไป อีกสักหน่อยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังไงไม่ให้หรอกโอ้โหดูทรงก็รู้แล้วอีเป็นไงกิ่งซะด้วยผม <laughs> อะไรวะเนี่ยมองออกมองขาดซะด้วยเป็นไง โอ้โหถ้าขนาดนี้ไม่ต้องเล่นแล้วผมบอกเลย ถ้า <laughs> จะมองขาดขนาดนี้โอ้โหมาโอ้มันให้ผมโดดเดียวจริงนะเอาจริงนะข้อโดดเดียวมันให้ผมโดดเดียวจริงนะแต่ผมไม่โดดเดี่ยวเหมือนผมรู้สึกว่าผมพอใจกับสิ่งที่ผมได้แล้วตอนนี้ <laughs> โอเคไว้เจอผมใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันอีกเหมือนเดิมนะขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมจบด้วยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะเพื่อนนะยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็กดหัวใจเอาไว้ก็ได้นะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ขี้เกียจคอมเมนต์นะเอออีโมจิหัวใจสักหนึ่งอันก็ยังดีนะเพื่อนนะไป เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเพื่อนยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม